ก็สวัสดีอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวปอ channel นะครับ วันนี้มาดูน้องจิ๋มนะครับ 2 วันแล้วไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวจะย้ายตรงนี้ไปอยู่ที่ร่มนะครับ นี่ฮะ ย้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ร่มทั้งวัน ช่วงเช้าถึงบ่าย โอ้ โยนให้กองเบลเลอร์เบล่ากินหมดเลยครับ เหลือแต่เศษสับปะรดเนาะ เป็นยังไงบ้างจิ๋ม สบายดี ไม่ทำอะไรแล้วครับ ไม่น่ากลัวแล้ว จะเอาอะไร ไม่มีอะไรมาฝากเลย ใจเย็น ก็ได้ทางมะพร้าวครับ ทางมะพร้าวเขาทิ้งไว้หน้าแคมป์ครับ จากคนสวน คนจัดสวน ได้ตัดทางมะพร้าวหนึ่งรถมาทิ้งไว้หน้าแคมป์ ก็เลยเก็บมาให้จิ๋ม โอเคครับ เขาได้นอนอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมีติดดิน เดี๋ยวตอนเย็นเราจะทำความสะอาดบริเวณนี้เนาะ จะเดินตามมาทำไมเนี่ย ไหนท่านผู้ชมเขาดูใกล้ๆหน่อยดิ เป็นยังไง เนี่ยนอนครับ นอนทับดินติดข้างหู ช้างถ้าได้นอนก็โอเคแล้วครับ ควาญก็สบายใจ ใช่ไหมจิ๋ม มีกิจกรรมมันจะทำฮะ อยากให้ทำกิจกรรม <laughs> แสดงโชว์เหรอ สัตว์คู่บ้านคู่เมืองครับ ช้าง เทวดา 24 ตน เข้าป่าพงไพรลึกๆ ก็ไปกับช้างไม่ต้องกลัวครับ สิ่งมืดดำ สิ่งชั่วร้ายไม่มีใครกล้าเข้ามา พุทธคุณในช้าง ในตัวช้างดีมาก อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย เดี๋ยว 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 โอเคครับ เดี๋ยวเราแก้โซ่ไปล่ามไปทางนู้นนะครับ มา มาทางนี้ แก้ขาเดียว เดี๋ยว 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 นิ่ง นิ่ง นิ่งก่อน มัดไว้สองอันนะครับ ตัวยู เขาเรียกตัวนี้ สองตัวนี้คือตัวยูนะฮะ แค่นี้ก่อน ยัง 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 อยู่เฉยๆ ก่อน แกะปุ๊บเขาไปเลยนะครับ ให้โซ่หลุดจากขาปุ๊บเดินเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน แม่สาวน้อย ไปแล้วครับ มา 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 จิม มา มา ถอย ถอย หิวจัดเหรอ ถอยมานี่ เก็บมาชิ้นหนึ่ง นี่ฮะ ทางมะพร้าวครับ เก็บมาเมื่อวานครับ กับต้นสับปะรด หญ้าไม่ได้กิน 2 วันแล้วครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นวันหยุดนะครับ จะได้ตัดเต็มที่หน่อย ถอย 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 ถอยมา ถอย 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 ถอยมา มา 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 มานี่มา เอากินทางมะพร้าวก่อน มา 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 เอามา มา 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 มานี่เร็ว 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 ถอยมา ถอย ถอย ไปไหนเนาะ เมื่อกี้กำลังตามกลับมานะครับ ไปถึงนู่นเลยครับ เดินไปครับ ไม่ฟังควาญ ไม่ยอมฟังเลย จะเดินไปอย่างเดียวเลย แดดออกแล้วครับ วันนี้น่าจะร้อน ดูการปอกทางมะพร้าวนะครับ ช้างฉลาดปอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตลาดต่อ <laughs> ไม่มีเวลา ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ